สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ ตัว computer ของ Cat Eye นะครับ Velo Wireless Plus นะครับ ก็จะมีคำถามเนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยที่ถามมาตอนติดตั้งครับว่า ทำไมเนี่ยประกอบแล้วเนี่ย ประกอบไม่ได้นะครับ ซึ่งปัญหานี้นะครับ เมื่อวานก็ได้ประสบพบเจอกับตัวแล้วนะครับนั่นก็คือ ต่อตามคู่มือแล้วเนี่ย ไม่สามารถที่จะแสดงผลที่จอมอนิเตอร์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังที่ลองทำอยู่นะครับ2รอบนะครับ ก็ได้เจอปัญหานะครับ เจอต้นเหตุของปัญหานะครับ ข้อแรกนะครับนี่ครับ ผมเนี่ยติดตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัวรับไว้เนี่ยที่ตะเกียบหน้านะครับ ฝั่งขวานะครับ ตอนแรกสุดเลยเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยใช้วิธี ตรงตะเกียบนะครับ ใช้วิธีแบบแนวขนานอย่างนี้ครับ ซึ่งแบบมันดูเท่เนาะดูเท่ครับ แต่ว่าแม่งรับไม่ได้นะครับ รับไม่ได้ครับ สุดท้ายนะครับ ก็เลยลองพยายามปรับดูนะครับ นะฮะ จริงๆแล้วมันจะมีหมุดใช่ไหมครับ มันจะมีหมุดตรงนี้ นะครับ ตัวหมุดเนี่ย นะครับ เห็นนะครับเห็นหมุดนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวหมุดเนี่ยมันต้องอยู่ใกล้กับตัวรับสัญญาณครับ ตอนที่ผ่านนะฮะ มันจะต้องอยู่ใกล้กับตัวรับเนี่ย ไม่เกินนะครับ ไม่เกิน3มิลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราปรับเข้าไป นะครับ ให้ใกล้เลยนะครับ แล้วลองหมุนล้อดูนะครับว่าติดไหมแค่นี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย ยังไม่ใกล้พอครับนี่ครึ่ง คืออันนี้ประมาณ5มิลนะครับ เอาให้ใกล้เลยนะครับ ประมาณ 2-3 มิลครับ นี่ใกล้ๆอย่างนี้เลยครับ นะครับ มันถึงจะทำให้ กล้องเนี่ยสามารถที่จะ รับสัญญาณได้นะครับ อุ้ย นี่นะครับ เรามาดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับขึ้นละ นะครับ นะครับ ถ้าเรามันไม่ใกล้นะครับ มันก็จะรับไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่เจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ระยะทางจาก ตัวมิเตอร์วัดนะครับ ไปถึงตัวเครื่องรับสัญญาณนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีผลด้วยนะครับ ก็คือตรงจากนี่ไปถึงนี่นะครับ ต้องไม่เกิน 70 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ตัวรับสัญญาณเนี่ยจะต้องวางครับในแนวที่เรียกว่า ขนานนะครับ ถ้าเป็นไวเลสนี่ต้องวางขนาน กับบาร์นะครับ เท่านั้นจะติดตรงนี้ก็ได้จะติดตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ต้องวางขนานนะครับ จะเอียงหันหน้าเข้าหาเราเนี่ย จากที่ทราบมาเนี่ยก็ได้แค่ประมาณ 30 องศานะครับ เกินกว่านี้ก็จะไม่ได้ แต่ว่าในคู่มือเนี่ยเขาให้แบบประมาณวางขนาดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ยังติดไม่ได้นะครับ ก็ลองดูครับง่ายๆ แค่ขยับตัวรับสัญญาณเนี่ย ตัวหมุดรับสัญญาณกับตัวรับสัญญาณเนี่ยให้ใกล้กันนะครับ ประมาณอย่าเกิน 3 มิลเท่านั้นเองครับ ไม่ต้องกลัวหมุดจะโดนนะครับ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามรับชม